สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า สบายดีกันทุกคนเด้อจ้า สบายดีกันทุกคนเนาะ รอไหมเด้อจ้าวันนี้ ว่างมากพี่น้องเอ้ย ทำยังไง นั่งกินนอนกินนี่มันคงจะไม่เหมาะกับหลานย่าเนาะพี่น้องเนาะ ว่างมากก็เลยมานั่ง หาเพื่อนคุย หาหมู่คุยเด้พี่จ้าพี่น้อง งึดหลาย งึดเจ้าของหลาย โอ้ยเนาะ คัก พี่น้องเอ้ย คักหลาย ป่วยอีตอน ยังว่า เคราะห์ใหญ่เนาะ เอาทีเดียว เอาหมด ทุกอย่างเลยเนาะ ไปได้ทุกหมอ แต่ยังมีกรรมดีอยู่เด้เนี่ย ยังได้พูด ได้มานั่งพูดนั่งคุยกับพี่น้องอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ โชคดีเหมือนกัน จะว่าแต่โชคร้ายนะ โชคดีด้วย <laughs> มีโชคดีอยู่ไอ้นั่นด้วย <laughs> ไม่งั้นก็คงจะไม่ได้มานั่งอยู่นี่ ไม่มีอะไรหรอกจ้า มานั่งบ่นให้ฟังเฉยๆ ตั้งแต่ป่วยมา เวลามันช้าจ้าพี่น้อง กว่ามันจะผ่านไปแต่ละวัน นอนจนเจ็บ เจ็บหัวหมดพี่น้องจ้า งานบ้านก็จริงๆก็มีนะ มีเยอะด้วยถ้าจะทำนะจ๊ะ มันก็ทำไม่ได้ มันทำมื้อเดียว ก็เอาแต่ที่จำเป็นนะ อันไม่จำเป็นก็มองผ่านไปประมาณนั้นนะ ก็เลยมานั่งบ่นให้พี่น้องฟัง อย่ารำคาญเด้อพี่น้องเด้อ ตามภาษาหลานย่าเป็นงี้เองจ้ะ นั่งกินข้าวต้มอยู่จ้ะ กินข้าวต้มก็เลยหาหมู่คุย กินข้าวต้มก็ยังกิน ยังกินได้แค่ช้อนน้อยๆอยู่จ้ะ ช้อนใหญ่ก็ยังแบบ มันโดนฟัน ฟันข้างหน้ามันโยก ก็เลยต้องระวังหน่อยจ้ะ มันก็ 10 วันแล้วเนาะ 10 กว่าวันแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปหาหมอฟันมาวันนี้ก็โชคดี หมอบอกว่า ฟันไม่หัก นึกว่ามันไม่แตก แค่มันโยก แต่ว่าก็มีนัดต่อไปก็คงจะเป็น นี่แต่แค่สำหรับหมอฟันเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นเดือนหน้า เดือนหน้า จะไปหาอีกทีนึง แต่หมอกระดูกนี่ยังไม่รู้นี่จะไปหา หมอกระดูกนี่ หลานย่าจะต้องไปวันพฤหัสเนี่ยเนาะ จักจะเป็นยังไงต่อยังไม่รู้เลย โอ้ย รับไปเนาะพี่น้องเนาะ เราทำมา ก็มานั่งคุยกับผู้ชมพอหายเหงา มาอัปเดต ให้ดูว่ารายการ <laughs> อาการสาหัสหลังป่วยเป็นยังไง ดีขึ้นแล้วจ้า เนาะ ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าธรรมดาแหละ หน้าที่ก็คือไปหาหมอต่อไป นะจ๊ะ เดี๋ยวหลานย่าจะมาหาใหม่ด้วยจ้า เดี๋ยวจะมานั่งคุยใหม่ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า ขอบคุณเด้อ ขอบคุณจ้า